ก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ เอ่อ อี พี นี้เดี๋ยว มารีวิว ชุด เซตฟรีกันดีกว่า นะครับ เอ่อหลังจากที่อัปเดต patch มา สักระยะหนึ่งแล้วก็ ทางเกมก็ เริ่มที่จะแตกอีกแล้ว อ่าเป็นกล่อง Event Gift Box นะครับ ผมได้มาสองรอบละ เดี๋ยวเราจะมาแลกกัน เอากล่องนี้แลกกัน วันนี้จะแลกเป็นเซต สี่นะ หลายๆคนบอกว่าอ่ะผมได้กล่องมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะ เอาไปแลกหรือทำ quest ตรงไหนนะครับ เปิด map มานะครับ เอ็น พี ซี จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าใครไม่รู้นะ บางคนอ่ะเขาขี่มาแล้วก็ เออ ผมก็อยู่ตรงจุดแล้วทำไมมันไม่เจอสักทีนะครับ เอ่อ คือจะบอกว่ามันอยู่บนตึกนะครับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผม บอกวิธีขึ้นแล้วกัน เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าการขึ้นไปรับของ ขึ้นยังไงนะ เราวิ่งรถมาเทียบกับตึกนะครับ แล้วก็เอาให้มันชิดที่สุดอะ แล้วทีนี้ กด space bar นะครับ กด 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 กดไปอย่างนี้นะ ไม่ต้องรัวมาก ค่อยๆ กด กดไป อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็รอ รอให้มัน รีตัว เอช พี ขึ้นมา อ่า กด skill นี้ด้วยนะ ถ้าใครมี แล้วก็เคลียร์ไม้นะครับ หรือว่าใครที่มีติดหลังคาบวกเยอะๆก็เอามาเพิ่ม จะได้ไม่ต้องรอนาน อ่ะ ของผมก็แป๊บเดียวปื๊ดขึ้นมา ก็ การวาง เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็รู้สึกว่า เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ตอนแรก ตอนแรกที่ตั้งตั้งนานแล้วแหละ ผมหาไม่เจอวนอยู่นั่นแหละ โอเค เต็มแล้วก็กดต่อ กดออกตลาดแล้วครับ แล้วก็กดต่อ ปึ๊บ อ่า แล้วกดปึ๊บ สามถึงสี่รอบนะครับ อ่า มาดูกัน มันก็ค่อนข้างสูงนะ เอาจริง สำหรับใคร เอช พี น้อยก็ต้องรอสักหน่อย กดไปเรื่อยๆ ปึ๊บ อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า gift box มันจะมีตอนนี้มันจะมีทั้งหมด สาม สาม quest นะ ที่ให้แลกกันใช้ตั้งแต่ หนึ่งชิ้นสองแล้วก็สามชิ้นนะครับ คือในบรรดาห้าชิ้นเนี่ย มันมันแลกได้หมดทุกอันแหละ แต่ว่า ของอ่ะมันจะได้มันจะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ค่อยๆแลกแล้วก็ค่อยๆสะสมเล่นไปดีกว่า ไม่ต้องแลกทีเดียว ปึ๊บโอเค ต้องนิ่งก่อนนะให้มันอยู่นิ่งๆแล้วก็วิ่งไปครับ นี่ วิญญาณ ที่ยังไม่หมดห่วง ทั้งหมดมันจะมีอยู่ สามอันนะ อันนี้ที่บล็อกหนึ่งชิ้นนะครับแรก เจ็ดสาม ชั่วคราวนะครับ แล้วก็อันที่สอง ใช้สองชิ้นนะครับ แรก เจ็ดสี่นะครับ แล้วก็มีเกียร์ด้วยนะเมื่อกี้ แล้วก็อันที่สามแลกแบกคูณนะ สองจุดห้า คน สองจุดห้า รถแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้อย่างละสองใบ ก็คือใช้ทั้งหมดสามชิ้น แต่เราจะไม่เอานะครับ วันนี้เราจะเอา เซตสี่ นี่ แล้วก็กดรับ มันก็จะเป็น quest ขึ้นมา เพราะถ้าเรามีของแล้วมันก็จะครบใช่ปะ อันนี้นี่อ่าสองชิ้นแล้วก็ส่ง แล้วก็ตกลงนะครับ นี่มันก็จะได้มาทั้งหมด เป็นล้อเล็กล้อใหญ่ เอ่อ เดี๋ยว หัวฟิล์มลาย ป้ายล้อเล็กล้อใหญ่นะครับ stat นะครับ บวก Max อาร์ พี เอ็ม แปดสิบ Boost Power ห้าสิบ การใช้ boost มีผล ศูนย์จุดห้าศูนย์ วินะครับ Max เอช พี บวกแปด อ่า Boost Overdrive บวกสามสิบ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยกัน เดี๋ยวอันนี้นึงโอเค อันนี้ผมจะใส่เป็นล้อเหล็กก่อนนะ ถ้าเป็นล้อเหล็กนะครับ เอฟเฟกต์ตรงล้อ มันจะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นล้อใหญ่ มันจะเพิ่มขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวผมถอดอันนี้ให้ดูก่อน นี่ แล้วก็จะมีไฟบนหัวนะ ถ้าใส่ครบนะครับ ลายก็ประมาณนี้ ลายถ้าใส่กับรถคันสีดำอาจจะสวย เต็มเลย เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้แต่งสองทับไว้ อ่า เดี๋ยวเรามาวิ่งกันดีกว่า อันนี้ เดี๋ยวใส่อันนี้ได้ ผมจะวิ่งนะครับ เอออ๋อมันมีมันมีเกียร์มาด้วยทุกคนเดี๋ยวผมจะ ค่อยใส่ให้ดู คือตอนนี้ผมใส่เสร็จแต่ผมไม่มีเกียร์นะ stat ก็ประมาณนี้นะครับเครื่องสองจุดแปด ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะใส่แบบไม่ไม่ครบเสร็จก่อนนะครับ จะมาดูกันวิ่งกันว่าอันนี้ผมไม่กด skill อะไรเลยนะ ปึ๊บ สามสองหกนะครับ อ่าแล้วผมจะใส่ล้อ ที่เป็นเซตเข้าไป สามสามห้า ขึ้นมาเยอะอยู่นะ สามสามห้านะครับ กับสามสองหกมาประมาณเก้าหน่วย ใช่ไหม มันเก้าหน่วย อ่ะเก้าหน่วยนะครับ ทีนี้ ใส่ไปแล้วเซตนี้นะครับถ้ากดรับแล้วนะครับมันจะอยู่ได้ประมาณ เจ็ดวัน อยู่หนึ่งอาทิตย์นะ เดี๋ยวผมจะมาใส่เกียร์ให้ดู ขอเป็นกว้างๆก่อนแล้วกัน อ่ะจะได้เห็น คือเกียร์นี้มัน บวก torque สามสิบแล้วก็บวก เอส พี หกนะครับ แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือว่า เมื่อใส่แล้วอ่ะ มันจะมีเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งเว้ย อ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยกัน บึ้ม คือใครอยู่ใกล้แล้วแสบตา ส่วนมากเขารับไปแล้วเอาไปใส่ต่อนะทุกคน ความทนทานก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้า เดี๋ยวผมใส่วิ่งให้ ให้นะครับดูว่ามัน มันจะเพิ่มอะไรเปล่า เดี๋ยวผมใส่แบบไม่ใส่นะเมื่อกี้เป็นสาม สามสามห้าใช่ป่ะ อ่าสามสามหกนะครับ แล้วใส่เกียร์นี้ไป ก็เท่าเดิม เพิ่มเติมแค่ เอช พี แล้วก็ torque ขึ้นมาหน่อย ไม่รู้ว่ากินไหม อ่าแปดสิบเอ็ดจุดแปด อืม ขึ้นมาสอง ประมาณหน่วยกว่า โอเค ด้วยความแสบตานะครับ ใครที่จอดไกลก็จะรู้สึกแสบๆตาหน่อย แต่โดยรวมผมว่าเซตเป็นนี้มันก็สวยนะ เซตสี่ แต่ถ้าเป็นของจริง ของที่ไม่ใช่ชั่วคราว ผมว่าตอนนี้ก็เริ่ม น่าจะมีคนกำลังบิงอยู่ แต่ว่า เอ่อ ด้วย ด้วยที่ว่าแบบ ของตอนนี้มันหายากนะครับ ซึ่งแค่เซตสามอะ ตอนนี้ในตลาดราคาก็ถือว่าแรงเหมือนกัน ชิ้นหนึ่งก็สามสิบ เนี่ยสามสิบ เนี่ยสี่สิบ ซึ่งผมว่ากว่าเขาจะบิง ให้ครบเป็นเซตสี่ เซตนี้นะ ก็หมดใช้ไปเยอะก่อนอยู่เหมือนกัน มันต้องรอไปสักอีก ระยะเลยแหละให้ให้มันแบบว่า ของมันเริ่มเยอะขึ้นอ่ะ คนเล่นเยอะขึ้นแล้วก็บิงเยอะขึ้นอ่ะ มันจะได้ เอ่อมีของมาบิง แล้วก็ค่อยมารอดูกันนะครับ คือไอเซตเนี้ยเซตสี่ถึงเซตสี่เสร็จปุ๊บใช่ป่ะ มันจะบิงได้อีกเซตหนึ่งก็คือเซตห้าซึ่งเซตห้าที่เขาเรียกเรียกกันก็คือหมาพุ่งเนี่ย เอาจริงๆน้อยคนมากที่จะที่จะบิง บิงได้ เพราะว่ามันใช้ของเยอะ เอาเรื่องเหมือนกัน แล้วก็ชิ้นหนึ่งก็ก็หลายบาทอะแพงอยู่ สำหรับใครที่ไม่รักจริงก็น่าจะ อันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถามว่า อ่ะผมก็ได้มาชิ้นหนึ่งละเจ็ดสามเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ สะสมให้ครบก่อน เดี๋ยวจะได้มารีวิวดีกว่า โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ มาแนะนำ การใช้ Event Gift Box แลกของ เอามาใส่เท่ๆ ใส่เพิ่ม ความเร็วรถให้วิ่ง ได้เร็วขึ้นสำหรับใครที่ไปวิ่ง quest นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับ อี พี หน้าจะมีอะไรต่อก็เดี๋ยวค่อย รอติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม จะได้ทำคลิปต่อๆไปเพิ่ม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ